สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เราพบกันวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องศาสนพิธีนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวนักเรียนมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะมีสามข้อข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายศาสนพิธีของพุทธศาสนาได้นะคะ ข้อที่สองนักเรียนสามารถสรุปความรู้เกี่ยวกับศาสนพิธีเป็นแผนผังความคิดได้ข้อที่สามมีความใฝ่รู้และมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ ศาสนพิธีนะคะศาสนพิธีก็คือ พิธีกรรมทางศาสนา นะคะที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นแบบแผนนะคะศาสนพิธีของพระพุทธศาสนามีจำนวนมากเช่น พิธีทำบุญพิธีถวายทาน ซึ่งชาวพุทธควรปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาชมคลิปวิดีโอการสอนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพบกันอีกนะคะตอนนี้นักเรียนชมคลิปวิดีโอการสอนได้เลยค่ะ
กิจกรรมทางศาสนา สวัสดีค่ะน้องๆ เคยได้ไปทำกิจกรรมทางศาสนากันบ้างไหมคะ บางคนอาจจะเคยไปทำบุญกันมาบ้างแล้ว แต่ว่ากิจกรรมทางศาสนามีมากกว่าการทำบุญนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆกันในวันนี้ น้องๆจำได้ไหมคะ ว่าในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง การปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามมารยาทชาวพุทธนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่เราจะได้แสดงความเคารพพระรัตนตรัย อันเป็นสิ่งที่ดีงามได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องกิจกรรมทางศาสนาค่ะ น้องๆตอบกันได้หรือเปล่าคะ ว่าหมายถึงอะไร กิจกรรมทางศาสนาก็คือ การปฏิบัติตนทางศาสนาอื่นๆ นอกเหนือจากการทำบุญที่น้องๆรู้จัก เช่น การเวียนเทียน การไหว้พระที่บ้าน การแผ่เมตตาเป็นต้นนะคะ เรามาเรียนรู้กันนะคะ ว่ากิจกรรมทางศาสนามีอะไรอีกบ้าง เนื่องจากวันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งตรงกับวันพระ พ่อกับแม่จึงอยากที่จะพาพลอยไปทำบุญที่วัดค่ะ
คุณแม่กำลังทำอะไรล่ะคะ
แม่กำลังเตรียมของไปทำบุญที่วัดพรุ่งนี้จ้า
ต้องเตรียมอะไรไปบ้างเหรอคะ
แม่เตรียมอาหารไปถวายพระตอนเช้า แล้วก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระที่วัดด้วยจ้า
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อืม ก็ไม่มีแล้วจ้า
แล้วทำไมเราต้องเตรียมของพวกนี้ไปด้วยล่ะคะ
ก็เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์จ้ะ เราจุดเทียนเพื่อบูชาพระพุทธ และจุดธูปด้วยนั้นก็เพื่อบูชาพระธรรม ที่ทำให้เกิดแสงสว่างของปัญญา ส่วนดอกไม้นั้นก็เพื่อบูชาพระสงฆ์ที่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจ้ะ การจุดธูปเทียนถวายดอกไม้ เพื่อไหว้พระนั้น ถือเป็นอามิสบูชาจ้ะ คือการบูชาด้วยสิ่งของต่างๆ
อืม อย่างนี้นี่เอง
อ้อ ที่สำคัญคือต้องสวดมนต์ตามบทสวดมนต์ให้ได้ด้วย พลอยจำบทสวดมนต์ได้หรือยังจ๊ะ
หนูยังสวดไม่คล่องเลยค่ะคุณแม่
เดี๋ยวแม่เตรียมของเสร็จแล้ว แม่จะไปช่วยสอนนะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหนูช่วยคุณแม่ก่อนนะคะ
จ้า
ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆคิดว่านอกจากการทำบุญที่วัดแล้ว เรายังสามารถทำกิจกรรมทางศาสนาอย่างอื่นได้อีกไหมคะ และมีอะไรบ้าง
เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อ แม่ และพลอย ก็ได้เดินทางไปที่วัดใกล้ๆบ้าน
เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนนะลูก แล้วเดี๋ยวค่อยไปถวายภัตตาหารพระกัน
ค่ะคุณพ่อ
เราบูชาพระรัตนตรัยก่อนต้องจุดเทียนธูปแล้วก็นำดอกไม้มาสวดบูชาพระพุทธเจ้าที่หน้าพระพุทธรูป เมื่อสวดคำบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำธูปไปปัก แล้วก็นำดอกไม้ไปวางนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เราจะสวดมนต์เพื่อบูชาพระรัตนตรัยเท่านั้นนะ เรายังต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยนะลูก การไหว้พระทำบุญเราสามารถที่จะทำได้ทุกวัน วันสำคัญทางศาสนาเราก็ยิ่งจำเป็นที่จะต้องปฏิบัตินะ
วันสำคัญอย่างเช่นวันวิสาขบูชาหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วจ้า แต่ก็มีวันอื่นๆอีกนะ เช่น วันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชา วันอัฐมีบูชา วันเหล่านี้ก็จะเป็นวันสำคัญทางศาสนาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า เราก็จะต้องเข้าร่วมปฏิบัติตามประเพณีที่ต้องปฏิบัติตามวันสำคัญต่างๆ ทั้งการไปทำบุญ การเวียนเทียนเพื่อเป็นการระลึกถึงพระรัตนตรัย โดยนำดอกไม้ ธูปเทียน เวียนเทียนรอบโบสถ์สามรอบ เพื่อน้อมจิตใจระลึกถึงพระรัตนตรัยทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ การไปฟังธรรมเทศนาและการอุทิศส่วนกุศลให้แก่สัตว์โลกจ้า
ถ้าครั้งหน้าต้องมาเวียนเทียนที่วัด คุณพ่ออย่าลืมพาหนูมาด้วยนะคะ
จ้า เป็นเด็กดีมากลูก
น้องๆ คะ นอกจากการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่เราต้องมีการเวียนเทียน ฟังธรรมเทศนา การแผ่ส่วนกุศลให้สัตว์โลกแล้ว ยังมีการทำบุญตักบาตรที่เป็นการทำดีทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ เช่น ทางกาย ชอบช่วยเหลือคุณครูถือของ นวดขาคุณยาย ส่วนทางวาจา คือพูดจาไพเราะกับคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ และทางใจ คือคิดดี มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่คิดแย่งของเล่นของเพื่อนมาเป็นของตัวเองเป็นต้น ทำให้มีความสุขทั้งผู้ที่รับและผู้ให้ค่ะ
น้องๆ คะ การบูชาพระรัตนตรัย ถือเป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ของพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมต่อพระพุทธ ถือเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธรูป โดยส่วนใหญ่แล้ว เราจะมีการจัดโต๊ะหมู่บูชา และมีการกราบไหว้ค่ะ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมต่อพระธรรม คือการนำคำสอนที่ช่วยให้สังคมสงบสุขของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติ เช่น การทำความดี รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ส่วนวิธีการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระสงฆ์ คือการยกมือไหว้อย่างสุภาพ และการทำบุญตักบาตรอยู่เสมอ เพื่อเป็นการสืบทอดศาสนา และรู้จักนำคำสั่งสอนไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการบูชาพระรัตนตรัย ที่เป็นแก้วอันมีค่าสามประการแล้วนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
เรามาดูเฉลยกันค่ะ ว่าน้องๆตอบถูกต้องกันหรือเปล่า ข้อหนึ่ง การจุดเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา เป็นการบูชาพระพุทธรูปค่ะ ข้อที่สอง การประนมมืออย่างสุภาพเรียบร้อย ถือเป็นมารยาทชาวพุทธที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัตินะคะ ข้อที่สาม ชาวพุทธควรนำหลักธรรมไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของเราค่ะ ข้อที่สี่ การทำบุญตักบาตรเป็นการทำความดีทั้งกาย วาจา และใจค่ะ ข้อที่ห้า การบูชาพระรัตนตรัย เป็นวิธีการที่เหมาะสมต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ของชาวพุทธที่ควรปฏิบัตินะคะ น้องๆ คะ การร่วมกิจกรรมทางศาสนา ถือเป็นการปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมต่อพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ นอกจากนี้ การทำบุญตักบาตรยังเป็นสิ่งสำคัญ ที่ถือเป็นการทำความดีทั้งทางด้านร่างกาย ทางคำพูด และทางใจ โดยเป็นการฝึกให้เรารู้จักเสียสละ แบ่งปันสิ่งของให้ผู้อื่น ผู้รับก็จะมีความสุข และผู้ให้ก็จะเกิดความสุขขึ้นในจิตใจด้วยนะคะ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะเข้าร่วมกิจกรรม และปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมอย่างสม่ำเสมอนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนชมคลิปวิดีโอการสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะคะ ในเรื่องของศาสนพิธีนะคะ ไปบ้างแล้วนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ หรือใครที่อยากต้องการรู้ซึ้งนะคะ หรือว่ารู้ จำได้มากกว่านี้นักเรียนก็สามารถดูได้อีกนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปความรู้เรื่องศาสนพิธีนะคะ ให้นักเรียนนะคะได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศาสนพิธี นะคะคืออะไรนะคะก็คือ การเข้าร่วมกิจกรรมนะคะและพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องนะคะกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เช่นทำบุญตักบาตรรักษาศีล เวียนเทียนนะคะฝึกสมาธิหรือฟังธรรมเป็นต้นนะคะ ศาสนพิธีเป็นการบูชาพระรัตนตรัยนะคะ แสดงความเคารพพระรัตนตรัยด้วยการบูชาด้วยสิ่งของและการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ การทำบุญตักบาตรนะคะ การทำบุญตักบาตรเป็นการนำสิ่งของเช่น ข้าวกับข้าวนะคะ ใส่ลงในบาตรของพระภิกษุนะคะ หรือสามเณรนะคะ สามารถตักบาตรได้ทุกวันนะคะ คราวนี้ นะคะ เราก็ได้รับความรู้กันแล้วนะคะ ในเรื่องของศาสนาพิธีสำหรับงานที่คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องศาสนพิธีเป็นแผนผังความคิดนะคะ นักเรียนตั้งใจทำงานนะลูกนะ แล้วส่งมาใน ในไลน์นะคะ ช่องทางเดิมนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ